ข่าวด่วนนะครับ เจ้าชายฟิลิปพระสวามีของควีนอลิซาเบธแห่งอังกฤษสิ้นพระชนม์ในวัย 99 พรรษานะครับ สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับ อ้างถึงสำนักพระราชวังบัคกิงแฮม ออกแถลงการณ์วันศุกร์ที่ 9 เมษายนที่ผ่านมานะครับว่าเจ้าชายฟิลิปดยุคแห่งเอดินบะระ พระสวามีในสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 แห่งสหราชอาณาจักรอังกฤษ ทรงสิ้นพระชนม์นะครับเมื่อเช้าของวันที่ 9 เมษายน ในขณะที่มีอายุได้ 99 พรรษา สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับก็รายงานว่าเจ้าชายฟิลิปดยุคแห่งเอดินบะระ พระองค์ทรงเป็นผู้ที่ได้ขึ้นชื่อว่าได้ประทับอยู่เคียงข้างสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 แห่งสหราชอาณาจักรอังกฤษมาตลอดเวลา 69 ปี ของการครองราชย์ที่ถูกขึ้นชื่อว่ายาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ แถลงการณ์ของทางการสำนักพระราชวังบัคกิงแฮมที่ออกมานะครับก็มีใจความดังนี้ เป็นที่น่าโศกสลดเป็นอย่างมากที่องค์สมเด็จพระราชินีทรงมีพระสวนีให้ออกแถลงการข่าวการสิ้นพระชนม์ของพระสวามีของพระองค์ เจ้าชายฟิลิปดยุคแห่งเอดินบะระ และเนื้อหาของแถลงการณ์นะครับก็ยังกล่าวต่ออีกว่าพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์อย่างสงบในเช้าวันนี้ที่พระราชวังวินเซอร์ ซึ่งการประกาศอื่นนอกเหนือจากนี้จะแจ้งให้ทราบในภายหลัง โดยมีสมาชิกราชวงศ์อังกฤษร่วมกับคนทั่วโลกต่างร่วมอาลัยในความสูญเสียต่อการจากไปของพระองค์ รอยเตอร์ก็ยังรายงานอีกว่านะครับ ครั้งหนึ่ง สมเด็จพระราชินีทรงเคยตรัสถึงพระสวามีที่ครองคู่กันมาอย่างยาวนาน เนื่องในวโรกาสวันฉลองพิธีราชาภิเษกสมรสครบ 50 ปีของพระองค์ว่า พระสวามีทรงเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งของข้าพเจ้า และก็ยืนหยัดมาตลอดในช่วงหลายปีนี้ ทั้งนี้ดยุคแห่งเอดินบะระทรงมีพระชนมายุ 99 พรรษา และพระองค์จะทรงมีพระชนมายุครบ 100 พรรษาในเดือนมิถุนายนที่จะถึง โดยเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา พระองค์ถูกนำส่งโรงพยาบาลในกรุงลอนดอนด้วยอาการพระประชวร และภายหลังจากนั้นพระองค์ก็ทรงเข้ารับการผ่าตัดนะครับ หัวใจและก็พระองค์เพิ่งเสด็จออกกลับมาจากโรงพยาบาลเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมา เพื่อกลับมาประทับพักฟื้นที่พระราชวังวินเซอร์ร่วมกับควีนอลิซาเบธนะครับ